พาเด็กๆมาเที่ยวกันกาญจนบุรี
กาญจนะแหมที่รักเธอเล่นมุกด้วยเลี้ยหน่อยนะ
เดี๋ยวเรือให้
เลี้ยหน่อยนะ
เดี๋ยวเรือให้
ไกลแค่ไหนเดี๋ยวพ่อจะไปหาดอกไม้มาให้มามีเอง
รักเมียขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ย
โอ้โอ้โอ้ไม่ทะเลาะกันนะลูก
โอ้ มันมีกลัวมีหมาไหม
ไม่กลัวครับ
น้องพี่ก็กลัวหมู
จะได้สบายใจทีใจที
ว้ายว้าย มันพิงมาก
จับตัวอันนี้
ชอบรถคันนี้เหรอ
เอาโคซิ่งไปเลย
วันนี้นะพาเด็กๆมาเที่ยวกันอีกแล้วกาญจนบุรี
ที่ กาญจนะแหมที่รักเธอเล่นมุกด้วย และวันนี้เรามาด้วย Next Gen Ford Everest นี่วันนี้เราจะพาเด็กๆไปดูม้ากันนะครับทุกคน
มาภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรนะลูก
เฮ้ยข้างหน้าเหมือนมีต้นไม้เลยนะ
เดี๋ยวมีอุโมงค์ต้นไม้หรือเปล่า
มีบนต้นไม้เลยอ่ะเปิดดูดิ
ดูต้นไม้ไงลูก เนี่ย
พ่อจับต้นไม้แล้ว
เนี่ย
งั้นเราเปิดเพลงระหว่างไปฟาร์มม้า
เปิดเพลงได้ มันเชื่อมต่อ Apple CarPlay หรือว่า Android Auto ก็ได้นะเนี่ยอันดับเพลงฮิตอุ้ย D2b เราชอบหน้าจอมากเลยอ่ะเหมือนเอา
เราก็ชอบ
iPad มาแปะมันเลยความใหญ่ของเขาอะเธอสังเกตไหมว่าเราไม่ต้องเสียบสายใดๆเลยเข้ากับตัวรถใช่ป่ะ
จริง ใช่ นี่โทรศัพท์ยังอยู่ในกระเป๋าอ่ะ
โทรศัพท์เราก็อยู่ในกระเป๋าเรา
อ๋อ
เพราะว่ารถคันนี้เขาใช้ระบบ Sync 4A เชื่อมต่อกับโทรศัพท์กับตัวรถเนี่ยมันเป็นไปได้อย่างสะดวกสบายแล้วก็สามารถเล่น อะไรต่างๆได้บนหน้าจอนี้
อ้าวอย่างนี้เวลาเราจะเปิดอะไรที่เป็น entertainment บนหน้าจอก็คือง่ายสะดวกรวดเร็ว
Yes มามี finger
มีฟิกเกอร์ไว้อายุเยอะเยอะเอาไว้ดู
เฮียอะไรเฮียอะไร
Here I am. นี่หนูมาถึงฟาร์มม้าหนูเห็นม้ายัง
พระพี่ชอบม้าสีอะไรครับ
สีน้ำตา
สีน้ำตาล
สีน้ำตาลแล้วพี่ทีล่ะชอบม้าสีอะไรครับ
สีดำ
อ้วน
พ่อนอนตรงนี้นะคืนนี้แล้วพี่นอนกับพ่อไหม
พี่ทีมันมีเซ็ตปากให้ไหม
คืนนี้น้องพี่นอนกับพ่อนะ
แล้วมามีนอนตรงไหนดีไหน
แล้วมันมีนอนข้างล่าง
มามีนอนข้างล่างเหรอ
อ่ะมามีนอนข้างล่างตรงนี้อย่างนี้ใช่ไหม
พี่ทีกินอย่างเดียวเลยนะลูก
พี่ทีกินขนมคนเดียวเลยตะเกียงกับมันไปตรงนี้อ่ะ
ใช่ครับแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่ต้องเปิดเพราะว่ามันยังสว่างอยู่เราเปิดตอนไหนนะครับ
ตัวเช
ตอน sunset
ฟังเซรากินขนมไม่ได้แล้วฟังเซรากินขนมไม่ได้แล้ว
รู้มากจริงอะเห็นภูเขาเหมือนเราอยู่บนเขาแล้วเรามองไปแล้วก็เห็นแบบวิวไกลๆ
มันเห็นน้ำด้วยแหละมันเลยทำให้ดูแบบว่าสดชื่นนะ
ดูไปดูมารถที่เรานั่งมาก็คือสวยมากนะ
คือเราว่ารถที่เราขับมาเนี่ยเข้ากับ location เพราะว่าดูภายนอกเขาดูแบบบึกบึนน่ะดูแบบพร้อมที่จะลุยกับเราขับลงน้ำขึ้นห้วยลงเหวอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ลงเหวก็เกินไปนะขึ้นเขาลงห้วยถึงภายนอกจะดูบึกบึนนะแต่ว่าข้างในเขาก็ดูหรูหรามากนะและจริงๆเราก็เหมาะกับครอบครัวมากเลยนะเพราะว่าเขานั่งได้ตั้ง7ที่นั่ง
ใช่นั่งเจ็ดที่นั่ง
มันมีเบาะ คู่นั่งคู่ใช่ป่ะแต่ว่าเขาพับให้มันราบได้ถูกป่ะ
ทำได้แล้วก็คือเป็นที่เก็บของเยอะมากเราถึงมาแคมป์ได้ไง
เรียแค่ส
โอ๊ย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 หนูทำอะไร
จะเลียแคทช็อปเหรอเลียข้อศอกพ่อไหมเนี่ยพ่อตรงเลียข้อศอกตัวเองไม่ถึงนะ
น้องพีเลียข้อศอกตัวเองถึงไหม
วิธีเลียถึงไหมข้อศอกตัวเองเลียหน่อยนะ
เดี๋ยวเลียให้
เลียหน่อยนะ
เดี๋ยวเลียให้ กลับไปที่เมื่อก่อนครับกลับไปที่เมื่อก่อนครับ
เธอถ่ายอยู่คนเดียวเลยเนาะ
ถ่ายไหมล่ะมา
ที่รักลุกไม่ขึ้นตกลงใครท้องเนี่ย
<laughs> ติดพุงเหรอไหนขอรูปออกสื่อรูปนึงสิแบบรักเมียรักเมีย ทำไมมีการหอมแต่ว่ามุมปากมันตกลงอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยรู้สึกว่าในรูปนี้มันยังจะขาดอะไรอยู่อย่างหนึ่งนะบีม
ขาดอะไรได้ไง
คือมัน
รูปที่มีเธอมันก็ครบถ้วนบริบูรณ์อยู่แล้วที่รัก
พูดจริงก็ถูกเราก็เชื่ออย่างนั้นแต่ว่าเราคิดว่าถ้ามันมีดอกไม้สักนิดๆหน่อยๆเนี่ยนะมันก็ทำให้รูปมันดูสดชื่นขึ้นนะ
เดี๋ยวจะไปหาดอกไม้ให้เธอ
<laughs> นี่เขาเป็นอะไรเนี่ย
ให้ใส่รองเท้า
เฮ้ยก่อนอื่นต้องเช็คน้ำมันก่อนเผื่อไปไกลมาก479กิโลเมตรเฮ้ยสบายไหนดูลมยางสิลมยางโอเค status เราขึ้นสีเขียวไม่มีปัญหา let's go
ไม่หล่น <laughs> รีบจริงอะไรจริง
ขับมาเงียบๆอย่างนี้เปิดเพลงฟังหน่อยดีกว่า อ้าวเฮ้ยโอ้โห นี่มันมี lane keeping ด้วยนะเนี่ยดีนะเนี่ยที่เปิดไว้อะไม่งั้นเราตกถนนไปแล้วมัวแต่เปิดเพลงอะเราคันนี้มี lane keeping นะแล้วเปิดคู่กับ cruise control นี่เรียกว่าแบบ โอ้ให้เขาขับไปได้เองตลอดเลยเหมือนกันนะเนี่ยช่วยรักษาระยะห่างกับคันหน้าได้เลยนี่นา ขับต่างจังหวัดก็สบายเลยเนี่ย
ไกลแค่ไหนเดี๋ยวพ่อจะไปหาดอกไม้มาให้มามีเองเพราะพ่อจะสู้
เข้าไปตรงนี้ดูหน่อยดีกว่าแต่ทางตรงนี้มันดูแบบ ลื่นๆนะเปลี่ยนเป็นโหมดถนนลื่นดีกว่า แน่โหมดถนนลื่น โอเค รักเมียขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ยเรา เพิ่งรู้ตัวนะเนี่ยโอ้ทางแค่นี้ ขี้ไก่ขี้ไก่ ดอกไม้ ตรงนี้แล้วกันเอาท้ายเข้าดีกว่าถอยได้เลย มีเส้นบอกด้วยถอยง่ายมาก โอ้ ถอยตรงเลยเรา ลงไปเก็บดอกไม้ช่อใหญ่ๆเลยดีกว่าแหมทำไมต้องเลียนแบบลูกด้วยมาไกลละมั้งไกลพอละมั้งไม้นี่ไงเหลืองๆเนี่ยน่าจะได้อยู่นะ อุ้ยเชี่ย อุ้ยเชี่ย เมียจะถามว่าออกมาไกลเธอหายไปไหนของเธอมาเธอมีกิ๊กหรือเปล่าสามารถต่อยอดไปได้หลายอันมากนี่ถ้าไม่ได้ Next Gen Ford Everest นี่มาไม่ได้เลยเนี่ยเมียต้องแบบละลายต่อหน้าเรา
พี่ทีเขาร้องไห้คิดถึงพ่อพ่อแน่ๆเลยนะมามีว่าน้องพีว่าไหม
ว่า
อันนี้นี่นี่อุ้ยอุ้ย เขานึกว่านี่เป็นแครอทเหรอฉันไม่ได้เอาแครอทมาฝากนี่ตอนนี้สีอะไรครับ
สีน้ำตา
สีน้ำตาลสวยไหม
สวย
อุ๊ยแต่หางเขาสีอะไรครับ
สีดำ
เธอเดี๋ยวขอฉันถ่ายรูปกับดอกไม้ฉันก่อนกับดอกไม้ฉันก่อนกับดอกไม้ฉันก่อน อันนี้เป็นช่อดอกไม้นะคะใครอยากจะกินดอกไม้บ้าง ผู้หญิงท้องอยากจะได้ดอกไม้ เมื่อไหร่ดอกไม้จะมา
Baby shark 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 shark
นี่พี่ธีดูนะ เฮ้ โอ้พี่เขาหิวเห็นไหม
ไอ้สองตัวนี้มันก็แย่งกัน
อ๋อไม่ทะเลาะกันนะลูก
ตัวนี้อดกินเลย
นี่สองตัวหลังสองตัวหลัง อุ๊ย ผู้ชายโทรมา อยู่ไหนแล้วเนี่ย เมื่อไหร่จะได้ดอกไม้สักทีนึงอ่ะ ขอดูได้ไหม
ดูไม่ได้ เดี๋ยวมันต้องเป็นเซอร์ไพรส์ไง เดี๋ยวเอากลับไปเซอร์ไพรส์ยังไง แล้วเนี่ยเธออยู่ไหนเนี่ยตอนเนี้ย
ตอนนี้เราอยู่ฟาร์มม้ากับลูก นี่ดูดูลูกดูลูกดูลูก รีบๆมานะ
นะชื่อยังไงนะ
ไอ้ที่อย่างเงี้ยมาเขาอยู่ไหนอ่ะ
เขาก็ฉี่ตรงจู่ๆเขาหรือเปล่า
ตัวใครที่ไหนตัวใครที่ไหน อยู่ข้างหลังเขามั้ง
อ๋อ อยู่ข้างหลังเขาเหรอ
มันมีกลัวพี่หมาไหม
ไม่กลัวครับ
แล้วพี่ก็กลัวเหมือนกัน
<laughs>
ที่รัก
โอ้โห มีโบผูกมาด้วย
บุกป่าฝ่าดงไปเพื่อเธอเลยนะที่รัก
เราเชื่อเพราะดอกไม้เหี่ยวหมดเลย
ที่รักจะทำให้ความพยายามของเราสูญเปล่าหรือเปล่า
อ๋อ ขอบคุณนะคะ
เหนื่อยมากเลยนะ ถ้าเผื่อเราไม่ได้ Next Gen Ford Everest นะ เราจะเหนื่อยยิ่งกว่านี้
เราเข้าใจ ไหนๆก็มาครบแล้วถ่ายรูปครอบครัวกันหน่อยไหมตรงนี้
โอเคมา
มามีให้น้องถือดอกไม้เอาไหม
จะงับแขนพ่อไหมเนี่ย
เธออย่าไปอยู่ใกล้เขามากเกินไป
อันนี้พี่ทีมา
อยู่ใกล้มากมากนะ
ทำไมอะครับ
อย่ามาจีอย่ามาจี
ถ่ายรูปกันหน่อยพี่ทีพี่ทีดอกไม้ลูกพ่ออุตส่าห์
เอาลูก
ไปเก็บมาตั้งไกลสวยไหม
อาไม่เย่
นี่แหละรูปครอบครัวของเรา มันจะไม่มีใครที่ยอมแต่โดยดี เมื่อกี้เราเห็นข้างหน้าเขามีจัดบูธอะไรก็ไม่รู้ว่าเธอเราอยากไปเดินดูจังเลย
บูธอะไรบูธม้าเหรอ
เหมือนจะเป็นเทศกาลอะไรสักอย่างหนึ่งทำไมคนนี้เขาแบบ
เขาอยากกินหรือเปล่า
ไม่ได้แปะแปะแปะ
เนี่ยเหรองานที่เธอพูดถึงอะชื่องานอะไรนะ
นั่นไงนั่นไงนั่นไง Next Gen Ford
Next Gen Ford Everest Live Drive Glamping
เอากลับบ้าน
เอากลับทำไมล่ะเราก็เพิ่งขับมาแล้วใครจะขับกลับ
คนละคันไงคนละคัน
สวยจังเลยค่ะ
ลูกค้าไม่จำเป็นที่ต้อง ใช้วิธีการซื้อรถแบบเดิมที่จะต้องเดินเข้าไปโชว์รูมเลือกรถอะไรอย่างเงี้ยเรามี
แล้วเดี๋ยวนี้ซื้อทางไหนฮะออนไลน์
ได้เลยใช่ครับผมผ่านทางเว็บไซต์ Ford เราสามารถจองผ่านทางเว็บไซต์ Ford ได้เลย
จองได้เลยออนไลน์
ใช่ครับผมซึ่งเลือกรุ่นได้ปรับเปลี่ยนเบาะเปลี่ยนสีด้วยตัวเองได้หมดเลย
วันนี้ตัวท็อปยังมีท็อปกว่านี้เหรอฮะ
ลูก
ลูกกดแต่
ก็จะมีสีให้เลือกว่าสีไหนมีเพิ่มราคา
สีขาวของเราเนี่ยสวยสุดแล้วแต่ว่า
จริง
รวมถึงภายในรถนะครับผมภายในรถก็สามารถเลือกได้ว่า
อ๋อเลือกได้หมดเลยเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อไม่บังคับด้วย
ข้างนอกอยากได้สีขาวข้างในจะสีดำหรือว่าสีแบบอย่างเงี้ย
สีโอวัลตินสีพาลีนอย่างเงี้ย
ก็ได้เหรอ
สามารถเลือกได้ใช่ครับ
อยากรู้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเราสามารถติดต่อผ่านทาง call center ได้หรือว่าทางทีม Product Expert หรือทีมพวกผมเนี่ยนะครับผมก็จะคอย standby อยู่ที่หมายเลข 1383 ที่เป็น call center ของ Ford ได้เลย สามารถให้คำแนะนำปรึกษาเกี่ยวกับการเลือกสเปครุ่นรถได้ หลังจากนั้นนะครับเวลาเราเป็นเจ้าของรถแล้วเนี่ยเราต้องมีการ service หรือว่าการเข้าเช็คระยะ ตอนนี้ระบบ Ford เนี่ยครับพัฒนาขึ้นมาใหม่ โดยจะเป็นการ online service booking หรือจองนัดหมายผ่านออนไลน์ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นจองเช็คระยะธรรมดา Pick up and Delivery รวมถึงตัว Mobile Service Vehicle อันนี้กรณีที่แบบว่าเราไม่อยากให้ใครขับรถเราไปเลย เราก็จองรถ Mobile Service ไปบริการถึงบ้านเราเลยนำการเช็คระยะครบวงจรไปอยู่ในรถ 1 คันเลย เครื่องตั้งศูนย์ถ่วงล้อครับผมเราก็พกติดรถไปด้วยเลย
เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง
เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องได้ครบหมดเลยครับผม
แต่แล้วตั้งศูนย์ถ่วงล้อตั้งไงอ่ะ
ใช้ไอ้นี่ไงจระเข้ใช่ไหมคือเขาเรียกจระเข้ป่ะ
มันจะมีแม่แรงยกรถคอยค้ำรถอยู่ครับผม
เออแม่แรงจระเข้ ลูกช่าง
จระเข้
ก็เป็นบริการถึงบ้านครับผม
ดีที่บังเอิญเรามาเที่ยวที่กาญแล้วเราก็มาเจอ
ใช่
งานของเขานะที่อยู่ตรงนี้
ใช่ ก็เลยทำให้รู้ว่าจริงๆแล้วก็คือดีแล้วที่เอาคันนี้มา
ดี ถูก
แล้วนี่เธออยากทำอะไรต่อปะ
ไม่ตอนนี้คือหิวแล้วอยากจะกินข้าวเย็นอีกแล้ว
เดี๋ยวเรากลับไปที่ฐานที่มั่นของเราที่แกลมปิ้ง
<laughs>
กันดีกว่าปะเอาพี่โยนให้พ่อหน่อย โยนขึ้นมา เอาพี่ไปไหนลูก
หอมไหมลองชิมสิ
หอมไหม
มือกันนะมือกันนะ
<laughs> หอมมากอ่ะไหนพ่อลองกิน
หอมมากเลยเหรอขอพ่อชิมสิ
หอม ปากสั่นเลย
Very good
ดูม้ามาเหนื่อยแล้วอยากกินข้าวแล้วหิวอ่ะไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยมีแต่เฟรนช์ฟรายกับนักเก็ตอ่ะ
อะไรเนี่ยมามีอันนี้
เราเตรียมแซนด์วิชมาให้เธอที่รัก
อะไรเนี่ย
รับรองว่า
กระติกน้ำลูก
อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อยเหรอ
อร่อยอร่อย
อยากกินแล้วอ่ะทำให้กินหน่อยได้ไหม
ได้สิที่รักมา
เอาร้อนๆหรือเอาเย็นๆครับ
ไอเย่
เอาเย็นๆไหนกินซิเย็นไหม สดชื่น
ต้องไปบุกป่าฝ่าดงเอาดอกไม้มาให้พอกลับมาถึงก็หิวจะกินโน่นกินนี่ยังไงเราก็ต้องทำไงนี่ไม่ละด้านหนึ่ง ลำบากจริง ที่รักโอ้เสร็จแล้วที่รักรอนานไหม
โอ
เราอยาก ให้เธอรีบกินเร็วๆจังเลยกลัวเธอหิวหิวจะกินโน่นกินนี่เราก็ต้องทำไงที่ดีนะเนี่ยที่เราเตรียมพร้อมมาไว้เนี่ยเรากลัวว่าเธอกับลูกในท้องเนี่ยเดี๋ยวจะหิว
้ คือคนท้องหิวบ่อยไง
ใช่เราก็ต้องเลยต้องเตรียมมาไว้ไงเราทำเพื่อครอบครัวนี่ที่รักเราจะได้สบายใจสักทีใจสักที
ว้ายว้าย
นึง <laughs> เป็นไร
<laughs> มันพิงมาก
เฮ้ยทำไมไม่ล่วงไปเลยเนาะ
สำหรับคลิปนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะอยู่กับลูกๆที่ฟาร์มม้าชวนัทเนี่ยจนกว่าพระอาทิตย์ตกเราจะดูพระอาทิตย์ตกกันที่นี่เลยมั้ง สำหรับคลิปนี้นะคะขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตอนนี้นะคะน้องทำอะไร
เฮ้ย ลูกทำแบบนี้ทำไม
ปิดไปด้วยความวุ่นวายตามที่เห็นไม่ได้มีการเซตใดๆทั้งนั้น
เอาไปล้างเลยเนี่ยเดี๋ยวพ่อไปล้างเลยอะ
อ่ะงั้นเราต้องไปแล้วอ่ะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายทุกคนหน่อยครับลูก
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย โอ้โหลูก
พูดแล้ว
พูดกับพี่ Good Ford Everest Good.
ฝ่าเอเวอเรสต์ Good.